กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณยายซ้อน ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชม คุณยายซ้อนก็เป็นอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่น งวดนี้คุณยายซ้อนฝันว่าได้ไปหาหอยกับหมู่ ไปหาหอยกับหมู่เพิ่นหลงทางค่ะท่านผู้ชมหลงทางกลับบ้านบ่ได้ ก็มีเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะนำมาส่งฮอดบ้าน จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณยายซ้อนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณยายซ้อนพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับ คุณยายกราบสวัสดี
กับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับคุณยายสวัสดีครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังก็งวดก่อนเพิ่นบอกอีหยังก่อนงวดก่อนนี่
งวดก่อนนี่
พอเที่ยงบ่ได้มาติดตามครับท่านผู้ชม
เก้าศูนย์แปดครับ
เก้าศูนย์แปด
ครับ
ชุดก่อนนี่เก้าศูนย์แปด
อืม
ครับ มาออก
ชุดนี้ว่าว่าหา
บ่กลับหัวบ่เก้าศูนย์แปดหกศูนย์แปด
เออ
ครับ
งวดนี้ฝันว่าไปงมหอย
ครับ
ไปเรื่อยๆงมไปน้ำหองไป งมไปงมมามวนงมหอยจนมาหลงทางมาหนได
ครับ
ในความฝันนั่น
เออ ในฝันนั่นหลงทาง
โอ้ย
จนว่าหุ่มตีสองพี่ไร
จะนาย โอ้จะตีสองจัง
<laughs> เออฝัน
จะจะหาทางออกจะหาทางกลับมาได้
ฟะเออ จังหูเมื่อ
ครับ
อืม
มาเฮ็ดจังไหนล่ะสิจักทางเมื่อบัดนี้คือบ่เห็นหนทางค่ะมีแต่ห้องได้หกหกจะได้ห้องนั่นมนจนว่า
อืม ไปจักคนเหรอไม่ใหญ่
ไปสองคน
ไปสองคนเป็นคนบอกหอย
เออเฮ็ดจังไหนล่ะเฮาสิจักทางเมื่อบัดนี้ว่า ไปนี่ล่ะแม่ใหญ่น้ำแม่นห้องนี่ล่ะไปเรื่อยๆเฮาเพิ่นว่า น้ำมาน้ำมาน้ำห้องมาบัดนี้ มาเงยขึ้น ยืนขึ้นเบิ่งบัดนี้มันเห็นทงหน้า จักทางเมื่อเลี้ยวเห็นหลังคาบ้าน ก็เลยย่างมาถามเขาแม่นทางเมื่อบ้านอยู่บ่นี่แม่นเขาว่า เจ้าอย่าเลี้ยวใช้เด้อให้เจ้าตรงเมื่อนี้ละเขาว่า
ถามผู้ใดล่ะไม่ใหญ่
จักบ่จักเขาถามนี่ละทั้งบุงนี่
เป็นคนจังใด
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืมถามเขาเจ้านำเมื่อนี้เด้อเจ้าอย่าหลีกใช้ได้คันเจ้าหลีกมันสิบ่เห็นบ้านเขาได้เพิ่นว่า
อืม
ข้อยก็นำทางมามาฮอดเฮือนแม่ยายจัน เออเพิ่นว่าแม่นล่ะบัดนี้แม่นทางเมื่อบ้านเฮาแล้วล่ะเพิ่นว่า นำมาไกลนอกมาฮอด
โซ โซกันสองคน
เออ มานี่ละมาเฮือนเจ้าของนี่ มาฮอดเฮือนเพิ่นมาเห็นบักเพชร บักเพชรว่า มึงมาอย่างเพชร
ผู้ใดซื้อเพชร
เอาบอกกันมาขายของนี่ดิ
โอ้คนมาขายกับข้าว
เออ คนมาขายกับเขาวนี่ล่ะ
มาขายกับข้าวให้ยายคู่มื้อ
อืม
เพิ่นซื้อเพชร
รถตลาดรถตลาดเนาะ
ซื้อเพชรนั่นละ
อืมรถ
พอเทือง
รถตลาดนั่นล่ะ
ตลาดอ๋อ
ครับผม
ข้อยก็เลยเว้ากับมันมันแม่ทะเว้ากับข่อยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ข่อยได้กำนมได้พุ่นน่ะโอ้ยบักข่านี่ข่อยว่ามึงกำนมผู้ใดกำนมไม่นอกแล้วพุ่นน่ะข่อยข่อยกำนมมันว่า
เออ
แล้วเขาสิไหมมึงโอ้ยบ่ไหมดอกแม่ไหมพอแห้งแล้วพุ่นน่ะ
เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าบ่แม่นข่อยสิถือเลขบ่แม่ใหญ่พุ่นน่ะ เออถือเลขมึงก็ซื้อเอาติเลขตัวใดมึงก็ซื้อโลดมึงสิซื้อตัวใดล่ะเพชร จักมันซื้อตัวใดมันได้ได้
เพิ่นซื้อแล้วบ่
ซื้อมันซื้อเลขอันอีหยัง มันซื้อเลขอีหยังบุ เออนั่นล่ะมันซื้อเลขห้าน้อย
โอ้เพิ่นเพิ่นถือค่าน้อยแล้ว
เออมันถือ อีหลีตัวล่ะ
<laughs>
มันใหญ่ฝันดีเนาะแก่ขอยฟังขอยก็มีโศกมันว่า มันได้ห้าสิบบาทบ่ฮื้อได้จักบาท
เออ แม่ใหญ่ก็มาถามว่าเราฝันเราซื้อเลขตัวใด
บ่ฮู้ ถามมันอยู่มันว่ามันถือแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันซื้อตัวใดก็เลยบ่จัก
อืม ฝันว่าได้กำนมปานอก
เออเออฝันว่ามันกำนมข่อยสิได้เลขข่อยสิซื้อก็น่ามันว่า เจ้าฝันดีเนาะพุ่นน่ะข่อยก็ได้กำอีหลีล่ะแม่ใหญ่ข่อยถือเลขมันว่า
อืม นมเขาแปลว่าหยังบ่าวแอม
ครับ นม
นมก็ศูนย์แล้วข่อย
นมศูนย์นมหนึ่งบ่
นมเป็นศูนย์กำนี่มันเป็นเก้าเลย
ครับ
กำนี่เป็นเก้าเก้าห้าศูนย์บ่
มือ เก้าห้าศูนย์ที่บ่
เก้าห้าศูนย์บ่ครับ
ว่ามือมือนี่หาเนาะยายเนาะ
เก้าห้าศูนย์ แมนมือนี่ห้านมสิเป็นศูนย์
กำกำเป็นเก้าเออแม่น
เออกำนี่เป็นเก้าผู้ละข่อยนี่แปลเป็นศูนย์แต่ว่าผู้อื่นสิแปลเป็นหนึ่งนมนั่น
อืม ครับ
ส่วนมากมันก็เป็นศูนย์นั่นแหล้วผมว่า
อ๋อ
ข่อยว่าศูนย์เก้าห้าศูนย์ข่อยว่า
ครับ
เก้าห้าศูนย์
อืม
เออ
เก้าห้าศูนย์
แต่ว่าเลขตัวนี้บ่ทันออกเก้าห้าศูนย์นี่เสื้อข่อยนี่
อายุเราหลายปานใดอันผู้ถือกำนมน่ะ
อีน้องบ่
ครับ
อีน้องมันห้าสิบกว่าแล้วได้
ห้าสิบเท่าใดครับผม
ว้ายบ่ได้ดอกเด้อแต่ว่ามันห้าสิบอีน้องห้าสิบเต็มบ่
ห้าสิบเต็มก็เข้ากันตัวครับกับเก้าห้าศูนย์เนาะครับเนาะพอเรื่อง
แม่น
แม่น
ครับ
ก็เก้าห้าศูนย์
บักเพชรน่ะมันห้าสิบเลย
อ๋อ
อืม
ห้าสิบแปดบ่บักเพชร
อืม
แม่นได้
ครับ
เก้าห้าศูนย์กับห้าแปด
ข่อยว่าเก้าห้าศูนย์นี่แหล้ว
เพราะว่าคนถือกำอายุห้าห้าสิบพอดี
ครับ
อืม
แต่ว่าคนกำอายุห้าสิบแปดปี
อืม
ฉะนั้นแล้วก็มีเก้าห้าศูนย์กับห้าแปดเนาะ
เออ
อายุเพิ่น
แม่น
อ๋อแต่ว่าเพิ่นนั่นไปถือค่าน้อยแล้ว
ถูกแล้วข่อยได้อีหลีแม่ใหญ่มันว่า
<laughs>
อืม
ฟันอีกเรื่องเพิ่นบอกข่อย
ยายน่าสิถามเราเนี่ยเนาะว่าเราเราซื้อตัวไหนมันถือ
<laughs> บ่ บ่ทะ
หามันกลับมาไทย
บ่ฮู้
มันไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาได้เด้
มันได้เลขห้าน้อยได้
ครับ
นั่นละไปห้าน้อยไปเอาทุนก่อนที่นั่น
เพิ่นมันยังมายังมาจับข่อยอยู่นี่โอ้ยโอ้ยเพิ่นว่าอิหยังเพชรโอ้ยข่อยได้เลขย้อนเจ้าเพิ่นว่าข่อยถือเลขเพิ่นว่า
ครับ
คือข่อยก็กินขนมโอ้ยเพิ่นว่า
อันบาดนี้
กูฝันดีพุ่นน่ะ
ครับบาดนี้ครับคุณยายหลงทางมาบ้านแล้วบ้านเลขที่คุณยายอันตัวใดก็ครับคือจังเห็นสามตัวติดอยู่ในหันน่ะนะ
ใส่
มาประตูน่ะแม่สี่เจ็ดสามมันแม่นบ่
ไพ่ละเขียนไว้
จากเราเห็นอยู่ในกล่องไปรษณีย์ครับคือจังว่าสี่เจ็ดสามบ้านเลขที่
บ่แม่นะบ้านเลขที่ตัวนี้มันหกทับหนึ่งได้
บ้านเลขที่ตัวนี้ตัวใดก็ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หกทับหนึ่งเท่เท่
บ้านเลขที่หกทับหนึ่ง
แม่น
โอ้ครับครับ หกหกทับหนึ่ง ครับผม
อืม แต่ว่าพวกเจ้าสิแปลคือข่อยอยู่ว่าล่ะ
ครับ
แปล ก็แปลคือกันนั่นล่ะเพราะว่า
ข่อยแปลเก้าห้าศูนย์นี่แหละ
คำว่ากำนมกำมันก็เก่าคือยายว่ามันก็ถือ
อืมเออ
ครับ
มือนี่ก็หาแมน
แม่น
นมนี่แต่ว่าผมจะแปลผมจะแปลจะเป็นศูนย์ ผมบ่ค่อยแปลเป็นหนึ่งผมจะแปลเป็นศูนย์นม
ข้อยก็สิแปลเป็นศูนย์
แม่นเพราะกลม
ครับ
อืม ข้อยก็สิแปลเป็นเก้าห้าศูนย์ตัวกำนมเนาะกำมันเก่าเนาะ
ครับ ก็ ที่ท่านผู้ชมท่านใดเพิ่น
มือมันก็หา
คิดว่านมเป็นเป็นหนึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดเอาเองเนาะเพราะว่าส่วนตัวพอเที่ยงนี่คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์
เนาะ
เก้าห้าศูนย์ว่าไปตรงกับอายุของคนถือกรรมเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
อายุเราก็ห้าสิบปีแต่ผู้กรรมนั่น รถขายของกับเขานั่นอายุห้าสิบแปดปี บ้านเลขที่คุณยายเท่าใดก็
หกทับหนึ่ง
หกทับหนึ่งอืมเพิ่นกำอยู่นี่บ่เพิ่นกำอยู่บ้านนี่บ่
กำอยู่นี่ล่ะ กำอยู่เฮือนนี่ล่ะ
อ๋อ กำอยู่เฮือน ครับผมมันก็จะมีเลขอยู่สามจุด เก้าห้าศูนย์ห้าแปดหกหนึ่ง แม่นบ่บ่าวแอม
ครับ
หรือว่าแอมว่าจังได
แม่นความพอเทืองครับผม ก็ให้ เอฟ ซี แปลซอยเนาะครับพอเทืองเนาะแปลไปนำกันครับ
แม่นแปลแปลนำกันว่าคำว่ากำนมนี่มันสิเป็นตัวใดบางคนเพิ่นก็แปลได้ตรงเป๊ะๆอีหลีเด้
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณคุณยายเป็นอย่างสูงครับผมที่
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบ่งปันตัวเลขเด็ดๆ
ับครับผม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยายซ้อนแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณยายซ้อนฝันเนาะค่ะเนาะ ฝันว่ามีคนมากำนม กำนมคุณยายซ้อนเลยตีให้เป็นเลข เก้าห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของคนกำก็อายุห้าสิบแปดปี บ้านเลขที่ของคุณยายซ้อนก็หกทับหนึ่งหกทับหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเก้าห้าศูนย์กับกลับหน้ากลับหลังเหรนน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดหน้าตัดหลังค่ะเก้าห้า ห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับเซราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันหมาน เฮงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเผาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวนี่มีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
แอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ